สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการทำรถกับยศคาจูนนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับกับรถ Haval H หก นะฮะ ซึ่งรถวันนี้ลูกค้าเข้ามาทำเสียงเพิ่มเติมนะครับ กับชุด Focal หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ครับ บ้าไปแล้วนะครับ Focal ลำโพงหน้าหลัง sub box แต่ไม่ถึง สองหมื่น นะฮะ ราคานี้หาได้ที่ไหน จากชุด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ลูกค้าได้มีการอัปเกรดนะครับลำโพงรวมชิ้นด้านหลังนะครับ ให้เป็นแยกชิ้นทั้งหน้าและหลังนะครับ นอกจากนั้นลูกค้าก็ยังมีการเพิ่มแดมนะครับ สองชั้นทั้งประตูหน้าและประตูหลัง sub box นะครับ ลูกค้าได้เลือกบาวฟงนะครับ ของดีจากเยอรมันครับ ตัวนี้ดังแน่นสะใจครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ ลองไปรับฟังดูนะครับ
My sweet Lady Jane, when I see you again, your servant am I, and will humbly remain. Just heed this plea, my love, on bended knee, my love. I pledge myself to Lady Jane.
ชุด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยฟังเสียงจะออกชัดเจน รายละเอียดดีนะครับ แล้วก็เบสมีความหนักแน่นนะฮะ ใครสนใจชุดนี้สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ทางร้านคาจูนพระรามสาม ยินดีให้บริการเต็มที่นะครับ